สวัสดีครับ ผมอเล็กธีรเดชครับผม My Next Step ไปต่อกันครับ สิ่งที่ดีขึ้นในตัวเองตอนนี้คือรู้สึกว่าสบายขึ้นครับผม ไม่ใช่สบายในเรื่องการใช้ชีวิตนะฮะหรือว่าการทำงานสบายขึ้นไม่ใช่แต่พอเราได้โตขึ้นมาในระดับหนึ่ง34แล้วเรารู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้ว เจอเรื่องอะไรมาเยอะแล้วใช้ชีวิตมาแก้ปัญหาต่างๆมาครับผมการดำรงชีวิตในทุกวันนี้มันสบายขึ้นครับผม ความท้าทายในการแสดงที่ยากขึ้นนะครับด้วยยุคสมัยเนาะวงการบันเทิงละครหรือหนังหรือซีรีส์ในไทยมันเติบโตขึ้น ประกอบกับทั้งโลกมันก็เติบโตขึ้นเราได้เห็นผลงานของต่างชาติมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนักแสดงเล็กเองอ่ะมันก็มีความท้าทายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแหละการเล่นละครหรือการเล่นหนังมันจะไม่ได้คิดแค่ชั้นเดียวทุกวันเนี่ยคือเล็กเล่นละครเรื่องไหนเล็กจะพยายามก้าวเข้าไปเรียนรู้ชีวิตของตัวละครนั้นๆให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม มุมมองความรักในวันที่โตขึ้นเล็กเชื่อว่าทุกคนน่ะยิ่งโตขึ้นน่ะมันจะยิ่งเห็นมุมมองต่อความรักต่อเรื่องต่างๆของเรามันค่อยๆโตขึ้นค่อยๆเก็บสะสมประสบการณ์มากขึ้นแล้วทุกวันเนี้ยมันทำให้เล็กรู้สึกว่าความรักของเล็กตอนเนี้ยเล็กแค่ต้องการความสบายใจแค่นั้นครับผม โรแมนติกเท่าเดิมหรือโรแมนติกขึ้นเมื่อก่อนเล็กอาจจะคิดว่าการที่เราได้พาแฟนเราไป ดินเนอร์ซื้อดอกไม้ให้มันคือโรแมนติกแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เล็กมองว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือเรื่องธรรมดามากของคนที่รักกันแล้วก็อยากดูแลกันก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้โรแมนติกมากขึ้นหรือโรแมนติกเท่าเดิมแต่มุมมองของเล็กมีต่อความโรแมนติกนั้นๆมันอาจจะเปลี่ยนไปครับผม สิ่งที่จะทำให้เล็ก happy มากขึ้นนะครับผมระบบเผาผลาญที่ดีเหมือนตอนอายุ 23-24 ครับผมเวลาออกกำลังกายของเล็กมันน้อยลงแล้วก็ประกอบกับเรากินจริงจังมากขึ้นมันทำให้เราผอมหรือหุ่นดีหรือ lean ขึ้นยากกว่าสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ ครับฝากติดตาม The Urban Lifestyle ปกอเล็กธีรเดชของเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นละครนะครับผมมีเรื่องลมเล่นไฟนะฮะใกล้จะ on air แล้วแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องไชน่าทาวน์ชาชาครับผมแล้วก็อาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจังทาง YouTube แล้วก็ Facebook ครับผม